Microbiome สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ในร่างกายน้องหมามีประโยชน์ยังไง ชมรมสัตวแพทย์โภชนาการแห่งประเทศไทยจัดสัมมนาวิชาการประจำปี หัวข้อ From Bugs to Biome ที่มีเนื้อหาน่าสนใจไปหมด แต่ทีมใจกล้าที่ไม่ได้จบสัตวแพทย์มาจะเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดได้หรือเปล่า เริ่มต้นแค่หัวข้อแรกก็เจอคำศัพท์ยากเต็มไปหมด Alpha Diversity Beta Diversity Dysbiosis Index Microbiota Metabolite Commensal Flora มา session ช่วงบ่ายเราไปล้างหน้าล้างตามาอย่างดี แต่ก็ไม่หยุดหย่อนเจอเนื้อหายากๆคำศัพท์แปลกๆเต็มไปหมด เรียกว่าพี่ๆหมอก็ไม่ได้เกรงใจคนที่ไม่ได้จบมาด้านนี้เลย ผลสรุปเรามานั่งเรียนทั้งวัน เราเจอคำศัพท์แปลกๆเป็นร้อยๆคำแต่ก็จับใจความมาฝากเพื่อนๆได้ว่าจุลชีพหรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆในลำไส้ของน้องหมามีความสำคัญมาก ส่งผลโดยตรงต่อทั้งภูมิคุ้มกันระบบประสาทและอารมณ์ของน้องหมาได้เลย หัวใจที่สำคัญคือเราต้องกินอาหารให้หลากหลาย ในฐานะที่ใจกล้าทำอาหารสัตว์เลี้ยงเราจะพยายามศึกษาให้เข้าใจจะได้มีสินค้าดีๆมาตอบโจทย์เพื่อนๆใครรู้เรื่อง microbiome อะไรกันมาบ้างมาช่วยแชร์กันหน่อยนะ